ไปใหญ่
สวัสดีครับพบกับผมมานอินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับวันนี้ก็อยู่ที่ ท่าอากาศยานน่านนะครับสนามบินน่านนั่นเองนะครับ ซึ่งสนามบินน่านนี้นะครับเขาก็ มีการสร้างท่าอากาศยานใหม่นะครับแล้วก็ทำซะสวยเลยนะครับก็เป็นแบบ โมเดิร์นนะครับไม่ได้เป็นแบบท่าอากาศยาน ที่เป็นแบบเดิมแต่เราเห็นที่ท่าอากาศยานอื่นๆนะครับอันนั้นจะเป็นแบบเก่าอันนี้จะเป็นแบบ โมเดิร์นทันสมัยครับเหมือนกับไปอยู่ในห้างอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีรถเข็นด้วยนะฮะ ก็ ขั้นตอนตรงนี้ก็สำหรับมือใหม่นะครับวันนี้จะพาเดินทางจากน่าน มาที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับด้วยเครื่อง ATR 72 นะครับก็เป็นเครื่องบินใบพัดนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่ทำไว้สำหรับ มือใหม่ขึ้นเครื่องบินใบพัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเดินทางบ่อยแล้วนะครับแต่อาจจะยังไม่เคยขึ้นเครื่องใบพัดเนี่ย ก็ในคลิปนี้เนี่ยก็จะ มาให้เห็นนะครับแล้วก็รวมทั้งใครที่อาจจะไม่เคยไปที่ท่าอากาศยานน่านหรือท่าอากาศยาน แห่งอื่นๆในประเทศไทยนะครับ ลองดูสนามบินนะครับก็พามารีวิวกันให้เห็นทั้งภาพสนามบินแล้วก็ การเดินทางครับอันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวนี้ห้องน้ำก็ทำทันสมัยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเช็คอินนะครับก็มาเช็คอินนะฮะ ก็ให้เห็นภาพโดยคร่าวๆนะครับตอนที่ผมถ่ายตอนนั้นเนี่ยร้านค้ายังไม่มาเปิดเต็มเลยนะครับก็จะมี เคาน์เตอร์ของการแอร์ของนกแอร์นะครับ วันนี้ผมจะบิน flight DD 8833 นะครับของสายการบินนกแอร์นะครับนี่มีตู้ปลา ผมว่าไอเดียดีนะครับเป็นตู้ปลาพื้นเมืองที่มีในลำน้ำน่านนะครับก็ น่าสนใจดีครับบางทีต้องมีเอกลักษณ์ ลูกเล่นเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันนะครับ ผมก็ flight ค่ำนะครับก็น่าเสียดายนิดนึงเพราะว่าพอ flight ค่ำแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ เห็นวิวของเมืองน่านจาก กลางอากาศนะครับก็ ไม่เป็นไรครับถือว่า ได้อย่างก็เสียอย่างก็ได้เห็นวิวไฟสวยๆนะครับตรงนี้จะเป็น โซนของผู้โดยสารขาออกนะครับ เขาก็ทำตรงนี้เลยแล้วก็กั้นเป็นโซนเอาไว้ทั้งโซนรอข้างนอกโซนรอข้างใน ทำไม่ได้ใหญ่มากมายอะไรเพราะว่าสนามบินที่นี่เนี่ยเขาจะ มีเครื่องบินอยู่ ขึ้นลงอยู่ประจำไม่มากนักนะครับเพราะว่าจังหวัดน่านนี่เป็นจังหวัดที่ ตอนนี้ยังไม่เติบโตแต่ในอนาคตนี่น่าจะมีการเติบโตเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วอยู่ใกล้หลวงพระบางนิดเดียวนะครับ ถ้ามีไฟบิน หลวงพระบาง น่านเนี่ยครับแล้วก็พาคนที่เข้ามาเที่ยวหลวงพระบางแล้วเนี่ยมาเที่ยวน่านต่อมาเที่ยวอะไรต่อตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะบิน ช่วงเวลาบินเนี่ยนิดเดียวเองนะครับ นี่ก็เป็น บริเวณที่นั่งรอนะครับ ของผู้โดยสารขาออกนะฮะ ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะผ่านไปดูที่ตรงกระจกใสนะครับเดี๋ยวจะเดินขึ้นเครื่องตรงนี้นะครับอย่างหนึ่งที่เวลาขึ้นเครื่องใบพัดแล้วก็ ขึ้นเครื่องที่เป็นสายการที่เป็นอยู่ในสนามบินต่างจังหวัดแบบนี้นะครับสนามบินไม่ใหญ่มาก นะครับก็คือโดยมากมักจะเดินขึ้นเครื่องเองแล้วไปขึ้นบันไดเครื่องนะครับ ก็เป็นความสะดวกแล้วก็ มันสะดวกไม่ใช่เป็นเครื่องใหญ่โบอิ้งเครื่องแอร์บัสที่ต้องไปขึ้นกับ งวงช้างหรือว่าเจ็ตเวย์นะครับอันนี้ก็มีเครื่องมา ถึงนะครับก็คือเป็นเครื่องของ เนี่ยครับเครื่อง ATR ของนกแอร์นะครับที่ไฟที่บินมาจากกรุงเทพ พอบินมาถึงแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยเครื่องเข้ามาจอดแล้วนะครับผู้โดยสาร ก็จะลงนะครับลงมาขึ้นที่ ตัวอาคารท่าอากาศยานนะครับแล้วก็หลังจากเขาเคลียร์เครื่องเสร็จผมก็จะเดินออกไปแล้วก็ไปขึ้นเครื่องบินลำนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็ให้สังเกตด้วยว่าเขาใช้รถกระบะนะครับ มาขนกระเป๋าสัมภาระนะครับส่วนผู้โดยสารเนี่ยก็ลง มาจากประตูด้านหลังนะครับซึ่งประตูด้านหลังของเครื่องนกแอร์ลำนี้นะครับเครื่อง ATR 72 เนี่ย ก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นบันไดขึ้นลงด้วยในตัวนะครับ
ท่าอากาศยานน่านเรียบร้อยขอบคุณค่ะเรียนเชิญและผู้โดยสารที่จะเดินทางไปยังท่าอากาศยานดอนเมืองและสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ DD8833 เตรียมพร้อมช่อง
ครับตอนนี้ก็ออกมาขึ้นเครื่องนะครับ ก็เดินออกมาจากตัวท่าอากาศยานแห่งใหม่นะฮะ ของจังหวัดน่านนะครับนี่เป็นตัวอาคารอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นเครื่องที่กำลังเริ่มสตาร์ท warm เครื่องนะครับเป็นเครื่อง ผมจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดเป็น ATR 76 นะครับ นะครับเป็นเครื่องใบพัดนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นท้ายเครื่องนะฮะ ด้านหัวนี่เป็น นี่ครับกำลังขน กระเป๋าขึ้นนะฮะ จะขึ้นลงที่ท้ายเครื่องนะครับ 1B ครับ
แถวแรกเลยค่ะ เชิญค่ะ
ครับตอนนี้ก็เข้ามาในตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ จะเป็นที่นั่ง มีอยู่ 4 ที่นะครับ ในแถวหนึ่งก็มี 4 ที่ซ้าย 2 ขวา 2 นะครับ แล้วก็ มีที่วางสัมภาระเหนือหัวก็เหมือนเครื่องบินทั่วไปนะครับ แล้วก็เพียงแต่ว่าทางเดินตรงกลางเนี่ยจะแคบกว่านิดนึงนะฮะ แล้วก็ เป็นเครื่อง ATR นี่เป็นเครื่องที่ซ่อนรูปนะครับ นิยมใช้กันทั่วไปในประเทศแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พม่า ลาว เวียดนาม ไทยนะครับ มีใช้กันหมดนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ผมเข้าใจว่าอินโดนีเซียก็มีใช้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมก็ที่นั่งของผมเนี่ยจะไปอยู่ที่ตรงหัวเครื่องเลยครับ อยู่ข้างหลังเนี่ยครับ หลังห้องนักบินนะครับ แล้วก็สังเกตว่าเขามีประตูล็อกนะครับ แล้วก็ส่องมาเหมือนกับโรงแรมนะครับ ก็เขียน crew only นะครับ ก็คือ ให้เฉพาะครูนะครับ หรือว่า เจ้าหน้าที่บนเครื่องนะครับ เท่านั้นที่จะเข้าออก แล้วก็มีประตูล็อกแน่นหนาตาม มาตรฐานสากลนะครับ และตรงนี้เป็นประตูฉุกเฉินด้วยนะครับ ตรงที่ผมนั่งนะฮะ ก็ตรงนี้เนี่ยที่นั่งประตูฉุกเฉินเนี่ยเขาก็จะดูความพร้อมด้วยนะครับ คือถ้าเกิดไม่ว่าเครื่องเจ็ตหรือเครื่องไม่เจ็ตนะครับ อันนี้เนี่ยก็ เขาจะมีบอกไว้ว่า คือแอร์เขาจะมาถามเราว่า เราพร้อมที่จะนั่งตรงนี้หรือไม่ ถ้าไม่นั่งเนี่ย เขาจะเปลี่ยนให้ หรือถ้าเป็นคนแก่หรือเป็นเด็กมาเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนให้
Mode after takeoff.
ไปนั่งตรงที่อื่นที่
For your kind cooperation, please enough food consumption in the cabin not allowed.
ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าในสถานการณ์ฉุกเฉินในคนที่นั่งเก้าอี้
Cabin crew demonstrate how to use an aisle switch off.
ฉุกเฉินเนี่ย ประตูต้องอาจจะต้องทำหน้าที่เปิด
If in flight mode after takeoff.
ประตูด้วย แต่ไม่ต้องห่วงนะครับไอ้เปิดประตูกลางอากาศอะไรเนี่ย
For your kind cooperation,
เขามีระบบล็อกเอา
please enough food consumption in the cabin not allowed.
ไว้ครับผม นะครับ
In a minute, the cabin crew demonstrate how to อุปกรณ์ต่างๆเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ขอความกรุณาให้ความสนใจในขณะที่ลูกเรือกำลังสาธิตด้วยค่ะ
ขออนุญาตสั่งสักครู่นะคะ
นี่คือเข็มขัดรัดที่นั่ง วิธีการรัดเข็มขัดให้สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกันปรับสายรัดให้แน่น วิธีการปลดเข็มขัดให้ยกหัวด้านบนขึ้นและแยกปลายทั้งสองด้านออกจากกัน ทางฉุกเฉินบนเครื่องนี้มี 4 ทาง 2 ทางที่ด้านหน้าและ 2 ทางที่ด้านหลัง โดยเสียบจากเครื่องหมาย X สีแดงเหนือทางออก ในกรณีต้องนำเครื่องลงฉุกเฉินกรุณาทิ้งสัมภาระไว้ทั้งหมด และเดินตามสัญญาณไฟฉุกเฉินที่ปรากฏขึ้นไปยังแถวที่ใกล้ที่สุด คู่มือความปลอดภัยเก็บอยู่ในกระเป๋าหน้าที่นั่งของท่าน กรุณาศึกษาคู่มือความปลอดภัยอย่างละเอียดนะคะ ขอบคุณค่ะ ท่านผู้โดยสารคะกรุณาเก็บกระเป๋าและสัมภาระไว้ในที่เก็บของเหนือศีรษะ
ตอนนี้เครื่องกำลังจะขึ้นนะครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์ใบพัดกันครับผม
ครับ ถ้าได้ยินเสียงอยู่จะเป็นเสียงเครื่องใบพัดนะครับกำลังทำงาน
Cabin crew prepare for take off.
นี่เป็นห้องกัปตันนะโอ้มีเรื่องเก้าอี้นั่งนะ ครับสาเหตุที่เขาปิดไฟเพราะว่าเพื่อให้สายตาผู้โดยสารเนี่ยปรับตัวได้ถ้าเกิดมีกรณีฉุกเฉินเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นไฟห้อง cabin จะต้องถูกปิดเอาไว้ อันนี้คือสาเหตุที่ปิดเครื่องนะครับอยู่บนเครื่อง ATR 72 นะครับ กำลังบินจากท่าอากาศยานน่านนะครับไปกรุงเทพดอนเมืองนะครับไฟนกแอร์ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องใบพัด 2 เครื่องยนต์นะครับเครื่องตระกูล ATR 72 ATR 76 นิยมบินมากในสายการบินภูมิภาค ในประเทศแถบ อาเซียนนะครับอย่างที่พม่าก็มีใช้ของนกแอร์มีใช้ ของ ลาวนะครับลาวแอร์ไลน์ก็มีใช้นะฮะเป็น ATR 72 ATR 76แต่ว่าอัตราการไต่ระดับเนี่ยจะช้ากว่าเครื่องบินเจ็ตนะครับเพราะว่าเครื่องบินเจ็ตเนี่ย จะใช้กลไกที่ว่าสูบอากาศเข้าไปแล้วก็ฉีดน้ำมันเป็นพวกน้ำมันก๊าซนะครับเข้าไป นะฮะแต่วันนี้จะเป็นเครื่องใบพัด ดังนั้นการไต่ระดับความสูงขึ้นสู่เพดานบินแล้วก็ ตอนนี้สัญญาณรัดเข็มขัดยังทำงานอยู่นะฮะ ก็จะไปใช้เวลากับเครื่องเจ็ต หน่อยนะฮะ ก็ถ้า ดูคลิปตอนนี้อยู่จะได้ยินเสียง background นะฮะ เป็นเสียงเครื่องยนต์ใบพัด ข้างนอกไม่เห็นอะไรนะครับ เพราะว่าเป็น เวลากลางคืนแล้วครับประมาณ3 ทุ่มกว่า แล้วก็หลายพื้นที่ในเขตจังหวัดน่านเนี่ยจุดที่มีแสงไฟจะเป็นชุมชน แล้วก็เป็น เส้นทางนะครับ เส้นทางหลวง นะครับ ซึ่งต่างจากบริเวณที่ถ้าเกิดอย่างไปถึงกรุงเทพหรือดอนเมืองเนี่ยจะเป็นจุดที่ มีแสงสว่างเป็นแสงเมืองเยอะนะฮะ นั้นจากนอกหน้าต่างก็ถ่ายไม่ได้ แต่จุดที่ผมนั่งอยู่เนี่ยจะเป็นจุดที่อยู่ ตรงหัวเครื่องบินนะครับ เป็นที่นั่ง 1B เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้เนี่ยจะไม่ค่อย ได้ยินเสียงเครื่องใบพัดทำงานเท่าไหร่นะครับ ถ้าอยู่ใกล้ตรงปีกหรืออะไรเงี้ยจะได้ยินเสียงเครื่องใบพัดทำงานมากกว่า อะไรนะฮะ
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารสายการบินนกแอร์ยินดีต้อนรับท่านสู่เที่ยวบินที่ DD 8833 ซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง โดยจะใช้เวลาบิน 1 ชั่วโมง 20 นาทีค่ะ สายการบินนกแอร์ยินดีขอแนะนำผู้ให้บริการท่านบนเที่ยวบินดังนี้ กัปตันธวัชชัยเป็นนักบินผู้ควบคุมอากาศยาน นักบินจินวัฒน์เป็นนักบินที่2นกแอร์ให้บริการท่านบนเที่ยวบินนี้ค่ะนกแพรและนกอุค่ะ จุดทางการสักครู่เราจะบริการอาหารว่างพร้อมทั้งให้บริการร้านนกสมายช็อปซึ่งท่านสามารถดูรายการเครื่องดื่มและของว่างอื่นได้จากเมนูในกระเป๋าหน้าที่นั่งของท่านขอทุกท่านมีความสุขกับการเดินทางในเที่ยวบินของเราค่ะ Good evening, ladies and gentlemen. We would like to welcome you aboard Nok Air Flight TDD 8833 departing for Don Mueang International Airport. Our flight time will be 1 hour and 20 minutes. Nok Air would like to introduce our team on this flight. The pilot commands Captain Tawatchai, the second command co-pilot Jinawat, the crew this flight are Nok Player and Nok Uk. Ladies and gentlemen, in a minute,
ก็เขา ประกาศเป็น
we shall be commencing snack service and onboard Nok Samai shop will be open shortly.
ทั้งภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษนะ ครับ
You may find the list of beverage and snack in the catalog in your seat pocket. We hope you have a pleasant flight.
ครับก็เดินทางกันต่อครับเขาบอกว่าเดี๋ยว จะมีการ เอาอาหารมาให้นะครับแล้วก็จำหน่ายสินค้าอื่นนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาดูคู่มือ ความปลอดภัยนะครับในการโดยสารเครื่องบินนะครับ แต่เครื่องลำนี้เนี่ยของนกแอร์นะครับผมบินจากท่าอากาศยานน่านนะครับไปที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับ จะมีความต่างจาก การบินอื่นๆนะครับโดยปกติทั่วไปที่เราคุ้นชินนะครับก็คือเครื่องลำนี้เนี่ยเป็นเครื่องใบพัดนะครับไม่ใช่เครื่อง ไอพ่นนะครับไม่ใช่เครื่องเจ็ตนะฮะ ดังนั้นเนี่ย อันนี้จะเป็นลำที่เล็กกว่านะครับจะมี2แถว ด้านซ้ายนะครับจะมี2แถวด้านซ้ายนะฮะแล้วก็ทางขวาก็อีก2แถวนะฮะ นี่มาดูคู่มือความปลอดภัยนะครับก็คืออย่างแรกก็ห้ามเรื่องบุหรี่นะครับเรื่องเปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับก่อนเครื่องขึ้นลงก็เรื่องไว้ของอะไรเงี้ยอันนี้ปกติทั่วไปวิธีรัดเข็มขัดที่นั่ง นะฮะวิธีปลดเข็มขัดที่นั่ง แล้วก็ท่าเมื่อลงเมื่อเครื่องลงฉุกเฉินนะฮะ แล้วก็วิธีเปิดประตูนะครับ อันนี้ทางออกฉุกเฉิน
ว่างค่ะ
ครับ
เปิดตรงหน้าที่นั่งตรงนี้นะคะ
ครับ
นะคะบริการอาหารว่างนะคะ ค่ะ บริการอาหารว่างค่ะ
ตรงนี้จะเป็น นะครับ โต๊ะจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ โต๊ะจะเปิดมาอย่างนี้นะฮะ ครับ เครื่อง ATR 72500 นะครับโต๊ะจะเปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ พับ2นะครับมาก่อนนะฮะแล้วก็กางมาอย่างนี้ จะอยู่ด้านข้างนะฮะ ตรงนี้เป็นช่องพนักพิง ใช้ที่เท้าแขนนะครับไม่ใช่พนักพิงที่เท้าแขน ปิดได้นะฮะ ครับ วิธีเก็บก็อย่างนี้นะฮะ พับขึ้นอย่างนี้ก็ตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ กลับเก็บเข้าไป ดึงขึ้นมาก็อย่างนี้ครับ อาหารว่างของเครื่องนกแอร์นะครับ นี่ครับของทำ นี่ครับ
ท่านผู้โดยสารคะในโอกาสที่สายการบินนกแอร์ครบรอบ 10 ปี เราขอเชิญชวนพี่ๆใจดีทุกคนร่วมบริจาคเงินสมทบทุนให้กับโครงการ นก Give Life 400 ดวงใจช่วยได้หนึ่งชีวิต เพียงซื้อพวงกุญแจที่น่ารักนะ กับนกแอร์ในราคาเพียง 50 บาท เพื่อช่วยหนูน้อยที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ แต่ไม่มีทุนทรัพย์ในการผ่าตัดให้ได้รับชีวิตใหม่ โดยรายได้ทั้งหมดจากการขายพวงกุญแจโดยไม่หักค่าใช้จ่าย จะถูกนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจ
สวัสดีค่ะจำหน่ายเครื่องดื่มชาร้อนกาแฟร้อนรับเพิ่มไหมคะ
เอา
รับอะไรดีคะ
น้ำดื่มนะครับ
น้ำเปล่าเหรอ
ครับก็เป็นขนมของว่างนะครับ เหมือนใส่ไส้กรอกอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ของอันตี้แอนนะครับ จริงๆผมว่าถ้ามันอุ่นๆร้อนๆเนี่ย คงจะอร่อยกว่านี้เยอะครับ แต่นี่มันเย็นไปหน่อยครับ ผมก็เลยต้องซื้อน้ำมาด้วย เพราะว่าไม่งั้นจะ ติดคอครับ
นี่ก็เป็นแบบแปลนของตัวเครื่อง ATR 72 500 นะครับ ก็ ทางออกฉุกเฉินนะครับ มี ที่ A นะครับ A จะมี2อันนะครับ ก็ มีตรงนี้นะฮะ นี่ครับ ก็คือตรงนี้เลยนะครับ ด้านซ้ายมือผมเนี่ย นี่คือทางออกฉุกเฉินนะฮะ แล้วก็มีที่ท้ายเครื่องอีกนะฮะ ก็เป็นจุดที่ขึ้นเครื่องนะ ครับ ครับวิธีนะครับ วิธียกนะครับ แล้วก็วิธีออก แล้วก็ เหมือนในนี้เป็นทางออก B นะฮะ B ก็จะเป็นแบบ เปิดลงมาแล้วมันจะมีเหมือนบันไดอยู่นะฮะในการเปิดนะขึ้นลง อันนี้จะเป็น B นะฮะ ส่วน A เนี่ยอย่างจุดนี้เนี่ย A ก็จะเป็นเปิดแบบนี้นะฮะ เหมือนกับเป็นฝาเปิดนะครับอยู่ตรงนี้ ครับหน้าหลังก็จะมีเสื้อชูชีพ อยู่ใต้ที่นั่ง แล้วก็ทั่วไปนะครับ แต่กลางคืนให้มีไฟก็ดึงจุดนะฮะ แล้วก็เป่าลมเข้าไป ดึงแล้วมันก็จะพองถ้าไม่พองก็ให้เป่าลมเข้าไป แล้วก็ วิธีดูแลสำหรับเด็กนะ ครับก็ไม่มีอะไรมากครับเป็น แผ่นสั้นๆนะฮะ อันนี้เป็นเครื่องนี้ให้เห็นตัวเครื่องนะครับก็คือมีใบพัดอยู่2จุดนะครับ2เครื่องยนต์นะฮะ ก็มาฝากกันครับเวลาเดินทางถ้าเกิดใครที่ไม่เคยขึ้นเครื่องใบพัด จะได้ทราบนะครับ
นกคิตตี้นะคะตุ๊กตารูปเครื่องบินนกแอร์ไซส์เล็กนะคะสามารถใช้เป็นที่เก็บของอเนกประสงค์แล้วก็ สามารถตั้งบนโต๊ะหรือว่าจะวางในรถก็ได้นะคะจำหน่ายในราคาตัวละ260 บาทค่ะ สินค้าชิ้นต่อมานะคะนก polo shirt และนก T-shirt ค่ะเป็นเสื้อยืดของนกแอร์นะคะ และพวงกุญแจนกไบรท์ค่ะพวงกุญแจไฟฉายนะคะเป็นรูปเครื่องบินนกแอร์ค่ะมีเลือกหลากหลายสีนะคะจำหน่ายในราคาตัวละ75 บาทค่ะ ท่านผู้โดยสารสามารถเลือกดูรายการสินค้าได้จากแคตตาล็อกในกระเป๋าหน้าที่นั่งของท่าน หากท่านต้องการสินค้าที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัวสไตล์นกแอร์ติดต่อนกพลายได้นะคะ
ครับตอนนี้ก็เครื่องกำลังจะใกล้
Ladies and gentlemen, we will be commencing merchandise service shortly.
ลง ที่ท่าอากาศยาน ดอนเมืองครับเขาจะเตือน ให้รัดเข็มขัดที่นั่ง
Today we have a wide selection of gift and non product.
ครับผม
กรุณานั่งประจำที่รัดเข็มขัดที่นั่ง ปรับพนักเก้าอี้และที่พักแขนให้อยู่ในระดับปกติ พับโต๊ะหน้าที่นั่งของท่าน เปิดม่านหน้าต่าง และปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ Ladies and
ทางดอนเมืองแล้วค่ะ นกแอร์ยินดีจะแจ้งท่านทราบว่าเราได้มาถึงก่อนกำหนดเป็นเวลา 20 นาทีค่ะ เพื่อความปลอดภัยขอความกรุณาท่านผู้โดยสารนั่งประจำที่ และรัดเข็มขัดที่นั่งจนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับ ก่อนลงจากเครื่องโปรดตรวจสอบเอกสารและสิ่งของของท่านด้วยค่ะ จากนี้ท่านสามารถรับกระเป๋าและสัมภาระที่โหลดไว้ในเครื่องบินได้ที่สายพานรับกระเป๋าหมายเลข 4 ในอาคารท่าอากาศยานนะคะ สายการบินนกแอร์กัปตันธวัชชัย และนกแอร์ทุกคนบนเที่ยวบินนี้ ขอขอบคุณที่ท่านไว้วางใจเดินทางกับเรา และหากมีข้อติชมประการใด เรายินดีจะรับฟังความเห็นท่านเสมอ เดินทางครั้งต่อไปอย่าลืมโทรหานกแอร์ที่ 1318 หรือที่เว็บไซต์ของเรา nokair.com นะคะ ขอบคุณและพบกัน With your seatbelt fastened until the aircraft has come complete stop. Ensure that you have personal belongings with you. For those passengers have checked in luggage, you may retrieve your luggage from the conveyor belt number 4 in the passenger terminal. Nok Air Captain Tawatchai and the crew would like to sincerely thank you and look forward to seeing you again soon. Nok Air is waiting for your call at 1318 or you can visit the website nokair.com. Thank you. Hope to see you again.
ครับพอเครื่องจอดแล้วก็ เตรียมลงจากเครื่องบินนะครับเครื่องบินโดยสาร ATR 72 นะครับนกแอร์ไฟ DD 8833 นะครับจากท่าอากาศยานน่าน มาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นหนึ่งในคลิปการเดินทางด้วยเครื่องบินใบพัดนะครับก็มาฝากไว้สำหรับ มือใหม่นะครับก็หลักการก็คล้ายๆกับเครื่องบิน โดยสารที่ ด้วยไอพ่นด้วยเจ็ตธรรมดานั่นเองนะครับต่างกันตรงที่นี่ครับ เวลาขึ้นและลงก็ต้องใช้ประตูนะครับอันนี้จะเป็นประตูด้านหน้าที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนบันไดไปในตัวนะครับพอกางออกมาเป็นบันได แล้วก็คราวนี้ก็จะขึ้นรถนะครับที่เขาจะมารับต่อไปนะฮะ เดี๋ยวก็ไปที่ เขาจะไปส่งเราที่ตัวท่าอากาศยานนะครับ ก็เป็นตรงโซนรับเข้าไปของสายการบินผู้โดยสาร ที่มาถึงภายในประเทศนะครับก็จะไม่ต้องผ่านตม.นะครับเดี๋ยวรถ คันนี้เหมือนเป็นรถปอขนาดใหญ่จะไปส่งนะครับตอนนี้ก็มาจอดที่ท่าแล้วก็ เดินไปต่อนะครับ
อยู่ที่แจ็ค
อ่ะโอเค
อยู่ที่แจ็ค สงสัยนี่เป็นโซนเครื่องเล็กโดยเฉพาะ
เออเวลาต่องวงอะพี่มันเดินไกลมากเลยนะ
อืม
มันโผล่ตรงกลางไง ค่อย
ต่องวงอ่ะเพื่อนผมบอกว่าเขาต้องออกแบบให้เดินไกลเพราะว่า เผื่อระยะให้คนกระจายออกไปอ่ะของจำนวนต่อเครื่อง
อ๋อมันจะได้ไม่มาอัดกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่สมมติว่าในเคสเช่น ลงช่องหนึ่งแล้วก็มีเครื่องเข้าพร้อมกัน 3-4 ลำอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่เกิดการเบียดเสียด
เจอแฟรงก์เฟิร์ตอะโคตรไกลเลย
ครับก็มาถึงดอนเมืองโดยสวัสดิภาพนะครับก็เดินมารับกระเป๋าแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ไป ออกไปข้างนอกก็ตามปกติครับเสร็จเรียบร้อยครับการเดินทางสำหรับมือใหม่ขึ้นเครื่องบินใบพัด จากน่าน-กรุงเทพครับผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับนักเดินทางทุกคนครับสวัสดีครับ